สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีของใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ในช่วงของใหม่เราต้องรีวิวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นอาหารน้องแมวนะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าออกใหม่ล่าสุดแน่นอน นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อาหารน้องแมว popcat นั่นเองค่ะ บอกเลยว่านะคะตัวนี้เนี่ยโปรตีนของเขานะคะอยู่ที่ประมาณ 30% นะคะแล้วก็ไขมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10% ค่ะ อาหาร popcat ตัวนี้นะคะเขาก็ทำออกมาเป็นรสทูน่าค่ะ ซึ่งโปรตีนที่ได้รับจากอาหารตัวนี้เนี่ยเป็นโปรตีนสกัดจากทูน่านะคะ ซึ่งข้อดีของมันคือมันสามารถดูดซึมได้ไวนะคะแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของน้องแมวนะคะ ซึ่งอยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโตค่ะเพื่อนๆ แล้วมันก็ยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องแมวด้วยนะคะตัวนี้ นอกจากนี้นะคะเขามีโอเมก้า 3 นะคะ แล้วก็โอเมก้า 6 ค่ะ ที่ได้มาจากน้ำมันปลาแล้วก็น้ำมันไก่นะคะ ที่จะช่วยบำรุงขนนะคะ ให้แข็งแรงเงาแล้วก็สวยงามนะคะ และยังช่วยบำรุงผิวหนังให้แข็งแรงด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีเซลลูโลสนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการขับก้อนขนนะคะ หรือว่า Hairball Control นั่นเอง ปกติแล้วนะคะ น้องแมวเนี่ยเวลาที่ เลียขนตัวเองนะคะ ที่เราเห็นกันเนี่ย ขนเนี่ยมันจะเข้าสู่ระบบทางเดินอาหารนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งมันไม่สามารถย่อยได้เลยค่ะ มันก็จะไปอุดตันนะคะ ตามพวกลำไส้นะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องหาอาหารนะคะ ที่ช่วยขจัดก้อนขนให้กับน้องแมวเราทานบ้าง ซึ่งอาหาร popcat ตัวนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ ก็ช่วยควบคุมพวกเรื่องก้อนขนแล้วก็ขับก้อนขนเลยค่ะ ถัดมานะคะ เขาก็มีสารทอรีนค่ะเพื่อนๆ ซึ่งที่ชาเคยบอกนะคะว่าทอรีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายน้องแมวอย่างมากๆเลยนะคะ แต่ร่างกายแมวเนี่ยไม่สามารถสร้างเองได้นะคะ เราก็ต้องหาอาหารที่มีส่วนผสมของทอรีนนะคะ เสริมเข้าไปให้กับน้องแมวด้วย น้องแมวนะคะที่ขาดทอรีนเนี่ยมันจะมีลักษณะอย่างเช่น 1 นะคะ เวลาที่น้องแมวเนี่ยมีกระจกตาที่ใสใช่ไหมคะ แล้วก็เริ่มมีกระจกตาที่ขุ่นนะคะ บางทีนะคะมันอาจจะเกิดจากที่เขาขาดพวกสารทอรีนนั่นเองค่ะ เราก็ต้องทำการรักษาเขา ถ้าไม่ทำการรักษาเขาเนี่ยเขาจะมีการสูญเสียการมองเห็นนะคะ ซึ่งทอรีนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ไปช่วยในเรื่องของการมองเห็นนะคะ แล้วก็พวกเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็ระบบสืบพันธุ์ด้วย ซึ่งมันเป็นสารที่ดีมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดยัดค่าค่ะเพื่อนๆ ตัวยักค่าเนี่ยมันจะไปช่วยลดกลิ่นฉุนในปัสสาวะนะคะทำให้กลิ่นฉุนปัสสาวะเราเนี่ยไม่ฉุนมากนะคะแล้วก็ช่วยควบคุมกลิ่นการขับถ่ายนะคะทำให้อุจจาระของน้องแมวเนี่ยไม่เหม็น ตัวที่มีสารสกัดยักค่าแบบนี้มันก็จะเหมาะสำหรับ เพื่อนๆหลายๆท่านนะคะที่อยู่ในคอนโดนะคะหรือว่าเลี้ยงน้องในห้องหรือหออะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีพวกวิตามินแร่ธาตุทั้งหลายนะคะมากมายเลยผสมอยู่ในอาหารตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันดีกว่านะคะว่าหน้าตาอาหารเม็ดเขาจะเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะ หน้าตาอาหารเม็ดเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งลักษณะเม็ดเนี่ยเขาทำออกมาเป็นรูปทรงนี้ค่ะนี่ รูปทรงโดนัทนะคะซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยก็ประมาณ1เซนนะคะเพื่อนๆบอกเลยไม่เล็กไม่ใหญ่มากเลยนะคะ การที่เขาทำออกมาเป็นทรงรูปโดนัทแบบนี้นะคะมันก็มีข้อดีคือเวลาที่น้องแมวเนี่ยเรารับประทานอาหารเม็ดนะคะเวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะเคี้ยวค่อนข้างง่ายเลยค่ะเพราะเวลาที่น้องแมวกัดเนี่ยมันจะแตกครึ่งนะคะแล้วมันก็จะมีความกรุบกรอบนะคะทำให้น้องแมวเนี่ย มีความสนุกนะคะเวลาในการทานอาหารตัวเม็ดตัวนี้นะคะแล้วที่สำคัญของมันเนี่ยมันจะไปช่วยในการขัดฟันนะคะแล้วก็ลดค่าหินปูนและอีกอย่างหนึ่งก็คือลดกลิ่นปากของน้องแมวด้วยนะคะตัวนี้นี่ ซึ่งอาหาร popcat ตัวนี้นะคะจะไม่มีการเติมเกลือเลยค่ะเพื่อนๆและก็ควบคุมพวกโซเดียมนะคะให้ต่ำกว่า 1% ค่ะแสดงว่าตัวนี้นะคะก็จะตอบโจทย์สำหรับพวกเราอย่างมากนะคะที่มีความกังวลว่าน้องแมวเราทานอาหารแล้วจะมีความเสี่ยงเป็นโรคไตหรือเปล่าตัวนี้ก็จะทำให้เราหมดความกังวลตรงนั้นไปนะคะ ซึ่งอาหาร popcat ตัวนี้นะคะไซส์ 1.2 กิโลกรัมนะคะก็เปิดตัวในราคาที่ 229 บาทค่ะนี่ค่ะตัวนี้เขายังได้ออกไซส์ตัวเล็กออกมาด้วยนี่ค่ะขนาด 400 กรัมนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 79 บาทค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้นะคะชาบอกเลยว่าเพื่อนๆห้ามพลาดเพราะเขามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะนั่นก็คือซื้ออาหารถุง 1.2 กิโลกรัมนะคะราคา 229 บาทแถมไปเลยค่ะไซส์ 400 กรัมมูลค่า 79 บาทฟรีโอ้ยคุ้มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่สนใจอาหาร popcat ตัวนี้นะคะก็สามารถหาซื้อกันได้หรือมาหาซื้อที่ร้านชาก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดการรีวิวอาหารใหม่ๆนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะก็สามารถติดตามช่องทางนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ชาลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย